ค่ะเช้านี้ก็วันที่สี่ วันที่สี่เดือนสิงหา ตอนนี้ก็เจ็ดโมง เจ็ดโมงสิบนาที อากาศร้อนเปรี้ยงเลย สองวันก่อนดีหน่อยฝนตก ฝนตกแล้วก็พายุเข้า ต้นมะ ต้นพริกต้นไม้ต้นกระถาง ไปตามลมก็มี อันนี้ถั่วนี่ อันนี้น่าจะชุดที่สามแหละ ถั่วว่ามันจะออกฝักเรื่อยๆ ถ้าให้ ถ้าเราให้น้ำให้ปุ๋ยมันเนาะ ประมาณ เนี่ยกำลังพอดีเก็บ ด้านนี้เอาไว้ทำพันธุ์ กำลังดีกำลังเวิร์ก ช่วงแรกๆก็จะปล่อยก่อน ช่วงหลังๆก็เก็บ เก็บฝักสดขาย ช่วงแรกออกมาก็ไม่มอง ไม่มองเขาเลย ปล่อยให้เขาแก่ เนี่ย อากาศยังร้อนอยู่ ด้านนี้กำลังขึ้นค้าง เพราะว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอ ถ้าด้านนี้ก็กระถางปลูกมันก็จะสม่ำเสมอ ด้านนี้เพิ่งจะมา เนี่ย สวยใช้ได้ เดี๋ยวไปดูมะระ มะระวันนี้จะมีเก็บให้ ให้พี่แม่บ้านอยู่ประมาณสักสามสี่ลูก มะระปลูกแค่ประมาณห้าต้นเนาะ มันเป็นช่วง ช่วงออกมาเยอะก็เยอะ มันไม่สม่ำเสมอ เนี่ย ดูอันนี้ จะลองเก็บเมล็ดพันธุ์ ไม่รู้มันจะกลายพันธุ์ปะ บางคนว่าเก็บเมล็ดพันธุ์เองมัน มันจะไม่ค่อยดก อันนี้ถั่ว ปลูกที่หลังประมาณเดือนหกวันที่สิบห้า นี่ อันนี้ มันโตไปหรือเปล่า มันแก่ไปหรือเปล่า น่าจะไม่เก็บ เนี่ยกำลังพอดีเนี่ย นี่ จะดึงลงมาเลย เดี๋ยวนะ มันจะนั้นกันหรือเปล่า เดี๋ยวนะ โอเค ได้ละ เดี๋ยวขอวางไว้แป๊บหนึ่ง นี่สวย เห็นนะ อ่า อันนี้ก็สวย สวย อันนี้ก็สวย สวย เดี๋ยวตรงนี้ออกไหม เหนียวปะอ่ะ ดึงเลย ได้สี่ลูก วางไว้นี่ก่อน อันนี้ก็สวย กำลังพอดีกิน อันนี้คงจะแก่ไป แก่จัด เอาไว้ทำพันธุ์ น่าจะประมาณสองกิโลได้เนี่ย เพราะว่าสองลูกก็ประมาณหนึ่งกิโลกว่า น่าจะสองกิโลกว่า ชอบลูกนี้ ยาวดี ปริมาณเยอะด้วย ช่วงนี้ถั่วจะมีปัญหา เนี่ยหนอน หนอนถั่ว ตรงขั้วถั่วเนี่ย ตรงนี้จะมีปัญหา มีปัญหามากเลย เพราะว่า ถั่วนี้มันค่อนข้างจะแบบปลูกยากอยู่นะ ให้ให้สีผิวมันสวย แรกๆก็โอเค หลังๆก็จะแบบ มีปัญหาเลยแหละ หนอนเหนินมา อันนี้ ไอ้รากโคนมันเน่าก็เลยตัดออก อันนี้เป็นพันธุ์แบบ เอาเพิ่งมาปลูกปีนี้ ปลูกใหม่ ก็ใช้ได้ รสชาติโอเค ฝักยาว แล้วก็ มา มาไวด้วย สีนี้จะออกขาวๆออกเขียวๆเนี่ย ตรงนี้เครือเถาเยอะนิดนึง เพราะว่าอัด อัดตั้งสามต้นในกระถางเดียว ข้างด้านนี้จะเป็นแตง แตงกวา เดี๋ยวเก็บ เก็บเมล็ดพันธุ์เอง ช่วงที่เก็บเมล็ดพันธุ์เองน่ะ เราต้องตากแดดให้แห้งนะ ล้าง ล้างก่อน แช่น้ำไว้ก่อนสักคืนน่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเมือกใช่ไหม แตงอะ แตงไทยก็เหมือนกัน เวลาเก็บเมล็ดพันธุ์แตง แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสักคืน คอยทยอยเทน้ำทิ้ง หรือสองคืนได้ยิ่งดี แล้วก็ไปตากแดดสัก สักสอง ถ้าแดดจ้าๆนะ สักสองวัน แล้วก็วันที่สามที่สี่ก็เอามาผึ่งไว้ในลม อ่า ใน ใน ในร่ม ไม่ใช่ในลม ให้เจอลม เจอ อ่า มันพัดผ่านนิดนึง ให้ดูพริกขาว ปลูกแบบสเปะสปะ ต้นกล้าเหลือ ปีนี้พริกขาวนี่งาม พอล้มปุ๊บ มันจะมีเนี่ย แต่มันจะเก็บลำบากแค่นั้นแหละ ติดดิน บางคนก็ไม่ชอบ ดูโซนนี้ พริก พริกจินดาแดงกับพริกซุปเปอร์ฮอต ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ ต้นกล้าจะเล็กนะ เล็กเลยแหละ ฝักหลากก็แบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นี่ อากาศร้อน เริ่มสีแดงแล้ว อันนี้จินดา จินดาชอบนะ เม็ดมันโตดี น้ำหนักดี แต่ความทนโรคไม่ ไม่แจ่ม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดู พริกนะถ้าจะให้ดีนะน้องแม่บ้านที่ปลูกพริกนะ พยายามแบบ ดูแลช่วงที่แบบว่าเขามีดอกนะช่อดอกเราต้องพ่นยามั่ง จะพ่นเคมีหรือชีวภาพก็ดี ดีหมด